ในส่วนของโครงการมอเตอร์เวย์นะคะ จะอยู่ ด้านหลัง ที่เห็นเป็นขอบต้นไม้ด้านหลังเลยนะคะ ตอนนี้มีการออกสำรวจแล้วนะคะ และมีกำหนดการเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับต้อยและช่องที่ดินสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้ต้อยจะพาทุกท่านมาดูมาชมที่ดิน หก ไร่ สอง งานกับอีก หกสิบห้า ตารางวาค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ใกล้กับโครงการถนนมอเตอร์เวย์ สามแยกวังมะนาวถึงทางหลวงหมายเลข สามห้าหนึ่งศูนย์ ที่กำลังจะเปิดใช้งานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั่นเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้จะตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยยางโทน อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ มีหลักหมุดฝังเสาให้ครบทั้งสี่มุมเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในแปลงและชมบรรยากาศรอบๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เรามาเริ่มจากถนนกันก่อนนะคะ ถนนที่เดินตรงนี้นะคะ จะเป็นเส้นสาธารณะค่ะ ซึ่งติดกับแปลงของเรานะคะ ที่อยู่ด้านซ้ายมือนี้นะคะ และเราจะเห็นถนนฝั่งขวามือนี้ด้วย ถนนเส้นนี้จะเป็นส่วนบุคคลนะคะ แต่ถนนสาธารณะเนี่ยก็คือจะตรงไปด้านหน้านะคะ เราจะเห็นว่าหลักหมุดนะคะจะอยู่ตรงถนน เดิมทีเนี่ย โฉนดของเราอะค่ะ จะอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามีการแบ่งออกเป็นถนนสาธารณะไปนะคะ ที่ดินก็เลยเหลือ หก ไร่ สอง งานกับอีก หกสิบห้า ตารางวานะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนนะคะ ตรงไปถึงถนนหลักเลย ถนนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเส้นรบหนึ่งศูนย์สองแปดนะคะ แนวบัง เอ่อ แนวแบ่งเขตชัดเจนนะคะ ที่เห็นป่าตรงหน้าก็อยู่ในเขตของเรานะคะ จะมีต้นไม้อยู่ประมาณ ประมาณหนึ่งงานค่ะ ที่ดินค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าจะปลูกบ้านเนี่ยไม่ต้องถมเลยค่ะ หลักหมุดจะอยู่ตรงต้นไม้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเสาแต่ว่าหลักหมุด มองไม่เห็นนะคะ แล้วก็มองตรงไปตามแนวคันนาเลยค่ะ ให้ชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ ตั้งแต่มุมตรงนี้ค่ะ จะเห็นวิวภูเขา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหมุดอีก มุมหนึ่งนะคะ มุมนี้จะเห็นภูเขา เอ่อ เป็นภูเขาอีบิดนะคะ มีเพื่อนบ้านหนึ่งหลังคาเรือน ตามแนวคันนานะคะ ตรงไปด้านหน้าเลย ในแปลงเนี่ยจะมีต้นสะเดาด้วยนะคะ หนึ่งต้น ที่นี่จะใกล้กับเอ่ออบต.ห้วยยางโทน อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเท่านั้นนะคะ และเดินทางออกไปถนนเส้นหลักเมื่อกี้นะคะ รบหนึ่งศูนย์สองแปด เอ่อ หนึ่งศูนย์สองแปด ราวๆหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบกิโล เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรค่ะ ด้านหน้าของแปลงก็จะติดกับถนน เป็นถนนสาธารณะนะคะ และมีไฟฟ้าที่เดินเข้ามา มีน้ำประปาค่ะ ส่วนมากที่นี่ก็จะทำนากันนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวแล้วจากตรงนี้ไปถนนเพชรเกษมนะคะ เพียง สิบ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และแยกปากท่อ อยู่ที่ราวๆ สิบสาม กิโลเมตรนะคะ โรบินสันของจังหวัดราชบุรี สามสิบ กิโลเมตรค่ะ ถ้าไปชะอำนะคะ จากตรงนี้เนี่ย แปดสิบห้า กิโลเองนะคะ หัวหินก็อยู่ที่ เอ่อ หนึ่งร้อยแปด กิโลเมตรค่ะ แต่ถ้าท่านใดที่มาจากกรุงเทพนะคะ อันนี้ต้อยวัดจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด กิโลเมตรนะคะ ในส่วนของโครงการมอเตอร์เวย์นะคะ จะอยู่ด้านหลังที่เห็นเป็นขอบต้นไม้ด้านหลังเลยนะคะ ตอนนี้มีการออกสำรวจแล้วนะคะ และมีกำหนดการเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะบรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นวิวภูเขา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ตรงที่ต้อยยืนเนี่ยจะเป็นที่นานะคะ ก็จะค่อนข้างต่ำกว่าถนน แต่ว่าไม่มากนะคะ จะอยู่ประมาณครึ่งเมตรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าส่วนที่เป็นต้นไม้อะค่ะ จะเป็นเนินขึ้นไปนะคะ ที่เนี่ยเสมอกับถนนเลยนะคะ ถ้าจะปลูกบ้านก็ไม่ต้องถมก็ได้ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเบอร์โทรหรือแอดไลน์ของต้อยมาได้เลยค่ะ นัดวันล่วงหน้าสัก หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ตรงนี้จะเป็นเนินและพื้นที่ก็จะสูงกว่าถนนนิดนึง หรือพอๆกัน ต้นไม้นี้ เอ่อ เจ้าของไม่ได้ให้ไปด้วยนะคะ แต่ก็มีไม่เยอะค่ะ มีประมาณหนึ่งงานเท่านั้นค่ะ จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้สามารถสร้างบ้านได้ เพราะที่เขาสูง ก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ หรือจะทำทางเข้าใหม่ก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ต้อยหวังว่าจะถูกใจท่านไม่มากก็น้อยนะคะ กับที่ดินแปลงนี้ หก ไร่ สอง งานกับอีก หกสิบห้า ตารางวาค่ะ ที่อยู่ใกล้โครงการถนนมอเตอร์เวย์นะคะ และมีไฟฟ้าน้ำประปาผ่านแบบนี้ มีหลักหมุดชัดเจนและได้วิวภูเขาแบบนี้นะคะ ในราคาเพียงไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้นะคะวงเล็บนิดนึง เป็นราคาก่อนโครงการสร้างเสร็จนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาดูมาชมแปลงนี้ติดต่อต้อยเข้ามาได้เลยนะคะ และขอฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามกันด้วยนะคะ เผื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แปลงใหม่ๆ เผื่อแปลงนั้นจะเป็นแปลงที่รอให้ท่านเป็นเจ้าของอยู่ก็ได้ค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ต้อยต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ